สวัสดีครับ TeeLek กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตพอร์ตกันนะครับ แล้วก็ตัวบอทเทรดเวอร์ชัน Python ก็คืบหน้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น้องก็อัปเดตงานเข้ามาแล้วนะครับยังมีปัญหาเรื่องการทำเส้นให้มันเหมือนกับในตัว PyScript อยู่นะครับ แต่ว่าก็มีprogress มานะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ใช้อีกในอีกไม่นานนะครับ รออดใจรอนะครับ มาอัปเดตพอร์ตกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้นะครับ เราก็ตรงนี้นะครับ เรามี long สองไม้ใช่ไหมครับ แล้วก็พอมันตัดลงมาเป็นแดงใช่ไหมครับ CDC ตัดเป็นแดงปุ๊บ เราก็เลยขายตัว USDC ออกไปนะครับ เหลือ long แค่ไม้เดียวอย่างนี้นะครับเหลือ long แค่ไม้เดียว เสร็จแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยตัวเส้นที่เป็นเส้น Signal Line เนี่ยตัดลงมานะครับ ตัดเส้นตัว Hedging Line ตรงนี้นะครับ สีฟ้า พอตัดลงมาปุ๊บ เราก็ทำการเปิด short กลับมานะครับ เปิด short ตอนนี้เราก็จะมี short 1ไม้ แล้วก็มี long 1ไม้อย่างนี้นะครับ ในขนาดที่เท่ากันเนาะ ทีนี้พอ hedging ปุ๊บเราก็สามารถทำการซื้อ long เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ long ที่ซื้อเนี่ยก็คือจะซื้อต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ พอมัน short ปุ๊บเราจะ reset เส้นซื้อเนี่ยขึ้นมาไว้ที่ตรง hedging เนาะ แล้วเราก็เริ่มซื้อใหม่นะครับ ซื้อใหม่ซื้อใหม่ เราก็จะทำการดึงตัว long ลงมาได้นะครับ ราคา long ก็จะค่อยๆลงมาอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ long อยู่ตรงนี้ละเหลือ107,000นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เส้น hedging line มันก็จะกดลงมาเรื่อยๆเนาะตามค่า high นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการตัดขึ้นแล้วนะครับ พอตัดขึ้นปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการขาย short ออกนะครับ ปิด hedging เนาะ พอปิด hedging ปุ๊บ เราก็เปิด long อีกไม้หนึ่งเปิด long อีกไม้หนึ่งตรงนี้นะครับ เป็นตอนนี้เป็น2 long นะครับ ตอนนี้เราเปิด long 2ไม้อยู่นะครับเพื่อที่ว่าถ้ามันขึ้นต่อนะครับ ก็คือเราก็จะรอดูว่า CDC จะแดงไหมนะครับ ถ้าแดงก็คือขายทิ้ง cut loss นะครับ หรือ take profit ไป แต่ถ้าไม่แดงเนี่ยก็เขียวเนี่ยก็มันก็จะ 2 ไม้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะกำไร 2 เท่าเนาะประมาณนี้โอเคครับ ตอนนี้ก็เราเปิด long 2 ไม้อยู่นะครับ แล้วก็รอดูว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ ตอนนี้กราฟก็ยังกดลงมาอยู่เนาะ เส้น high all time high low เนี่ยก็อยู่ข้างบนนู้น โอเค อย่างที่กลยุทธ์เราตั้งเอาไว้นะครับ เราไม่ได้ คาดเดาอนาคตเนาะเราก็ทำตาม กลยุทธ์ที่เราตั้งไว้นะครับว่า ขึ้นทำไงลงทำไง แล้วก็ sideway ทำยังไงนะครับ ก็ ถ้าลงต่อก็ดีนะครับ ลงต่อเราก็จะเก็บของไปเรื่อยๆเนาะ เราก็จะดึง long ลงมา <coughs> เราก็จะ DCA ตัว long เพิ่มไปเรื่อยๆ ไม้ DCA เราก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะว่า ไม้ DCA เนี่ยเราไม่ได้ขายเลยนะ เราเก็บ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 ยิ่งลงยิ่งเก็บนะครับ ขึ้นขึ้นเราก็จะ buy the dip buy the dip แต่ว่าถ้าลงเนี่ยเราจะซื้อต่ำลงเรื่อยๆ ประมาณนี้ โอเค ส่วนถ้า sideway sideway ตอนนี้ผมไม่มีการสร้าง cash flow แล้ว เพราะว่า มันจะ control ลำบากนะครับ เราก็ทำให้มูลค่ามันหาย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีการซื้อซื้อขายขาย มากเกินไปละ ตอนนี้ก็จะรออย่างเดียวถ้า sideway นะครับ ส่วนถ้าขึ้นก็คือเราจะได้ long สองไม้แบบนี้ขึ้นไปเลยนะครับ อย่างนี้ ก็เดี๋ยวรอ ขึ้นรอบหน้าเนาะขึ้นรอบหน้าก็น่าจะ ได้กำไรกันเต็มๆฉ่ำๆนะครับ ตามกลยุทธ์ที่เราวางไว้ก็คือ ถ้าลงเนี่ยเราก็จะ hedging แล้วก็เก็บของเนาะเพราะฉะนั้นเราจะ พอร์ตเราจะลดลงมาตามที่เราคำนวณไว้แล้วก็จะรอเนาะ ตอนนี้ ผมก็ปรับ tactic ให้มันเวลา hedging เปิดปิดเนี่ยมันก็จะขาดทุนน้อยน้อยหน่อยละนะครับ ก็พอร์ตเราก็จะไม่ดอดาวเยอะเนาะเสร็จแล้วพอมัน ขึ้นเนี่ยเราก็จะได้กำไรแบบ100x 2ไม้เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค มาดูตัวพอร์ตต่อนะครับ พอร์ตจิ้ง โอเค ตอนนี้เราก็มี long มี long สองไม้เนาะ USDC กับ USDT นะครับสองไม้ แล้วก็ พอร์ตอยู่ที่ 480 นะครับ 480 ก็ยังประมาณเดิมกับเมื่อวานเนาะ โอเค 480 นะครับ นี่ 480 ก็กำลังตั้งละ เดี๋ยวรอมันเป็นขาขึ้นอีกทีหนึ่งก็จะได้ละนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะอัปเดตสั้นๆประมาณนี้นะครับ บอทเทรด Fast DCA เวอร์ชัน2นะครับ ทำกำไร 100x เลย ก็ work แล้วนะครับ ตอนนี้ test เท่าที่ test ดูก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มีแค่เรื่อง เดิมๆที่เราเจอก็คือมันซื้อขายบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างครับ เป็นเรื่องของการยิงสัญญาณไปยัง Binance นะครับ ก็เราก็พยายามหาทางแก้กันอยู่โดยการทำตัว Python บอท Python นะครับ ก็ถ้าทำสำเร็จก็จะแก้ปัญหาได้ ที่เหลือก็น่าจะค่อนข้างนิ่งละสำหรับตัวบอทนะครับ ทำสำเร็จแล้วนะครับสำหรับ Fast DCA เวอร์ชัน2 นะครับ ทำการ ทำกำไร DCA 100x ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ DCA Bitcoin อยู่นะครับ ก็แบ่งเงินมาส่วนหนึ่งส่วนที่ DCA เนี่ยนะครับ สมมติเรา DCA 100% เนี่ย อาจจะแบ่งมาสัก 10% นะครับ เพื่อมาใช้กับ Fast DCA นะครับ เพราะว่า เราสามารถใช้เงินก้อนเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะทำกำไรแบบ 100 เท่าได้นะครับ บนการใช้บอท Fast DCA นะครับ ก็เอามาลองดูนะครับ ใครที่ออม Bitcoin อยู่แล้ว สามารถแบ่งเงินมาทดสอบได้นะครับ ก็รับเฉพาะคนที่มีพอร์ตขนาด 1,000 เหรียญขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อที่ว่า ตอนนี้ยังเป็นกึ่ง manual อยู่นะครับ เพราะว่าต้องมีการ พูดคุยแล้วก็มอนิเตอร์ ค่าต่างๆนะครับ ถ้าในอนาคตเป็นบอทเป็น Python แล้วก็สามารถรับพอร์ตได้ทุกขนาดเลยนะครับ อาจจะแบบ 100 เหรียญขึ้นไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ยังเปิดรับได้อยู่อีกสัก 4-5 คนนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางแชทนะครับ ที่อยู่ในโปรไฟล์ของ YouTube นะครับ ทั้งทาง LINE แล้วก็ทาง Facebook นะครับ ติดต่อเข้ามาคุยได้เลยครับ โอเค วันนี้ผม ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย